อำเภอนาหม่อมนี้มีประวัติไม่เหมือนใคร เดิมอยู่เมืองหาดใหญ่เป็นหนึ่งในหลายตำบล ที่มาของชื่อนั้นว่ากันว่ามาจากคนเข้ามาทำนาจนเมืองเจริญขึ้นอย่างไว นามว่าหม่อมหลวงเด่น เป็นทหารจากแดนไกล แต่อยู่ตระกูลใดไม่ปรากฏในตำนาน สงครามสงบลง ไม่ประสงค์จะกลับบ้าน เมื่อออกจากราชการ ยึดอาชีพการทำนา สร้างวัดในที่ดินถิ่นทำกินแต่นั้นมา จึงได้นามวัดว่า วัดนาหม่อม วัดร้อยปี ทรุดพังก็สร้างใหม่ ซ่อมแซมได้นั้นก็มี ชาวบ้านในพื้นที่ตระหนักถึงความสำคัญ ที่เที่ยวเพิ่งเปิดใหม่ เช็คอินได้ถ่ายรูปกัน ริมถนนใครเคยผ่าน สายหาดใหญ่ไปตานี ผลิดอกออกผลคาเฟ่ เมนูไหนก็เข้าที อาหารคาวหวานมี อีกกาแฟและผลไม้ คาเฟ่กลางธรรมชาติ บรรยากาศเหมือนเขาใหญ่ อยู่กลางสวนผลไม้ พักฮีลใจได้ดีจัง เปิดใจให้สงขลา เที่ยวนาหม่อมลองหรือยัง รับรองไม่ผิดหวัง หากผ่านมาอย่าผ่านไป